ZTV.
สวัสดีครับทุกคนวันนี้ผมมาอยู่ที่นครนายกนะครับมาทดลองเจ้าคันนี้เลยครับ The New JAECOO 6 ครับบอกเลยว่าตัวนี้นะครับน่าสนใจมากนะครับเพราะเป็นรถยนต์ที่สามารถออฟโรดได้และดีไซน์มาได้สวยงามมากๆเลยนะครับต้องบอกเลยว่าคันนี้นะครับ JAECOO 6 เนี่ยเป็นเจ้าของโดยแบรนด์ที่เรียกว่า Chery นะครับ Chery เนี่ย partner กับหลายแบรนด์นะครับและ JAECOO เนี่ยนะครับเป็นแบรนด์ที่ได้ partner กับ Land Rover แล้วก็แบรนด์ในเครือพวกนั้นนะครับก็เลยจะมีดีไซน์คิวที่ค่อนข้างจะเหมือนพวกนั้น โลโก้ดีไซน์ของ JAECOO นะครับจะเป็นตัว I แบบนี้นะครับไฟหน้าเนี่ยจะเห็นว่าเป็นดีไซน์ค่อนข้างที่จะเล็กนะครับเป็นระบบ Matrix LED ด้วยนะครับเป็นแบบ Adaptive ด้วยถือว่าทำมาได้แบบดูแพงดูหรูมากๆเลยนะครับตัวถังคันนี้นะครับจะเป็นสีดำนะครับและตัวนี้เป็นตัวท็อปสุดเลยนะครับเป็นมอเตอร์คู่นะครับ279 แรงม้านะครับ385 นิวตันเมตรนะครับระหว่างฐานล้อเลยนะครับอยู่ที่ 2.7 เมตรนะครับให้รถมันค่อนข้างที่จะสั้นเลยนะครับแต่ด้านในผมว่ามี legroom ค่อนข้างที่จะเยอะนะครับยางเนี่ยนะครับจะเป็นยาง Giti Control P10 นะครับก็ล้อดีไซน์5 spoke แบบนี้นะครับจะเป็นกึ่ง Aero Cover นะครับทำมาสำหรับรถจีนด้วยนะครับยางด้านหน้านะครับ225 55 R19 นะครับด้านหลังก็เช่นกันด้านหลังมุมนี้นะครับมุม three quarter ด้านหลังเนี่ยก็ถือว่าสวยอยู่เหมือนกันนะครับเหมือน Defender ตัวใหม่นั่นแหละนะครับแต่เขายังคงดีไซน์ฟีเจอร์ของเขานะครับที่เป็นตัว I ฝั่งนี้นะครับทั้งด้านหน้าด้านหลังแล้วก็ภายในรถจะเห็นแบบนี้หมดเลยเนี่ยไฟท้ายเป็นแบบนี้ดีไซน์เหมือนกันนะครับมาพร้อมกับกล่องเก็บของเหมือนใน Defender นั่นเองนะครับด้านล่างก็จะเป็นดีไซน์สเกิร์ตแบบรถออฟโรดนะครับเปิด hinge ด้านข้างนะครับกดปุ่มตรงนี้ปั๊บก็จะเปิดออกมาได้แบบนี้เลยนะครับ ถือว่าทำมาได้ดูโอเคอยู่เหมือนกันนะครับการชาร์จนะครับ AC ทำได้เร็วสุดนะครับอยู่ที่ 66 กิโลวัตต์นะครับและ DC ชาร์จได้เร็วสุด 80 กิโลวัตต์นะครับก็ถือว่าไม่ได้เร็วมากอะไรขนาดนั้นนะครับชาร์จได้ความเร็วเท่ากันทั้งตัวล่างและก็ตัวท็อปเลยนะครับมอเตอร์ไฟฟ้าเนี่ยนะครับตัวล่างจะได้ 197 แรงม้านะครับเป็นมอเตอร์เดียวแบตเตอรี่เนี่ยขนาดอยู่ที่ 69.7 กิโลวัตต์เกือบจะ 70 เลยนะครับถือว่าทำมาได้ดีนะครับมอเตอร์คู่นะครับ297 แรงม้า 385 นิวตันเมตรนะครับ ขึ้นมาในของเจ้า J6 นะครับผมว่าดูดีอยู่เหมือนกันนะครับดูหรูดูแพงเลยโหมดการขับขี่เนี่ยมีเยอะมากนะครับตั้งแต่โหมด normal นะครับไป sport ไป custom เนี่ยจะเป็นสีกราฟิกของมันนะครับ all road เนี่ยดูเป็นไงเหมือนเกมเลยนะครับ slippery beach muddy นะครับเนี่ยเป็นไงเป็นโคลนด้วยนะครับ bumpy นะครับ eco แล้วก็กลับมา normal เหมือนเดิมนะครับเนี่ยก็ถือว่าทำกราฟิกมาได้ดูดีมีลูกเล่นอะไรมากมายนะครับแต่โหมดที่เขาจะขายเนี่ยก็คือโหมด all road นั่นเองนะครับซึ่งจะเป็นโหมด ตัว ที่สามารถขับไปได้ทุกที่นะครับก็คือเหมือนเวลาเราขึ้น Land Rover เราเปิด auto นั่นเอง ความเร็วในเมืองเนี่ยประมาณนี้กำลังดีนะครับ ช่วงล่างนิ่มสะดวกสบายไปได้เรื่อยๆนะครับ แต่ต้องบอกก่อนว่าตัว 6 ตัวนี้นะครับมันจะเน้นความสบายซะมากกว่า มันจะไม่ได้แข็งอะไรขนาดนั้นนะครับ และผมชอบด้วยนะที่เขา set up มานิ่มแบบนี้ เพราะว่ารถแบบนี้มันไม่ได้จำเป็นที่ต้องแบบว่าขับเร็วอะไรขนาดนั้นอยู่แล้วนะครับ ตอนนี้ผมขับอยู่ประมาณ 60 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ ไปได้แบบเรื่อยๆ สบายๆ สำหรับใครนะครับที่สนใจ The New JAECOO 6 คันนี้นะครับหรือว่า Product อื่นๆของค่ายนี้นะครับสามารถไปชมโชว์รูมของ Chery ทั่วประเทศเลยครับ วันนี้ต้องลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ